สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ Pilot GameTH นะครับ คลิปนี้นั้นผมก็จะมาเล่นเกมTotal Tank Simulator ครับผมนะ โอเค อย่าเสียเวลาเราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งเราก็จะมาเล่นในโหมดแคมเปญของ อเมริกาแล้วกันนะ โอเคป่ะ Select ภารกิจ แล้วก็เริ่มเล่นเลยครับผมนะ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว วางแผนครับผมนะ ไม่เชิงวางแผนดิ เป็นการวางตัวทหารเข้าไปอะประมาณนั้นแหละ วางทหารแล้วก็สู้กัน ครับผมนะ โอเค ฝั่งนี้คือฝั่งเราครับผมนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งของข้าศึกครับผมนะ โอเคข้าศึกก็มีรถถังนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้ครับผมนะ เราก็จะวางรถถัง ของเราด้วยครับผมนะ เอาเป็นคันไหนดี เอาเป็นเครื่องบินก่อนละกันนะ ผมชอบเล่นเครื่องบินครับผมนะ <coughs> โอเค5สนามบินพอปะน่าจะพอดิ คลาสฟิล มีอะไร difficulty ด้วย เอาเป็น normal ก่อนละกัน มีปรับความยากด้วยครับผมนะ โอเคเรารถถัง medium Sherman จะวางมันวางไว้แนวหลังอ่ะ มันไม่วางมันไม่ยอมมาข้างหน้าก็ปล่อยมัน โอเคผมก็จะวางปืนใหญ่ ปืนใหญ่นี่เป็นตัวที่โกงมากครับผมนะเกมเนี้ย คือมันยิงจากระยะไกลได้ ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้หน่อยรถถังคันนี้ เป็น AT กับ 2 แล้วก็ แล้วก็ เอามีเดียมไป วางไปเถอะ ตอนนี้ตังเราเหลือ150 บาท ใส่อะไรไปดี มันก็ไม่มีแล้วก็เริ่มเลยกับผมนะ อันนี้ก็เป็นฝ่ายข้าศึก โอ้ ข้าศึกยิงมาแล้วครับผมนะ อุ้ย มันยิงรถถังเราแล้ว ไปเลยเครื่องบิน โอ้โห เครื่องบินแม่งโคตรเยอะครับผมนะ จัดมาสักขนาดนี้ไม่ชนะก็บ้าแล้ว ผมบอกไปอย่างเกมนี้เราสามารถควบคุมตัว ยูนิตได้ครับผมนะ เดี๋ยวควบคุมให้ดู เราควบคุมเป็นรถถังครับผมนะ เฮ้ย นั่น ข้าศึก กดคลิกขวาค้างเพื่อเล็งครับผมนะ มันเล็งไม่แน่น อุ้ย โดนยิงเพื่อน เฟลิฟาย เฟลิฟาย ยิง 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 รถถังเราโหดอยู่ โอเค ยิง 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 อะไรเล่า ชน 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 รู้จักเปล่า World of Tank World of Tank เฮ้ย ทำไมผมขยับไม่ได้วะ อ๋อ คือเรารถถังเราพัง เราต้องซ่อมครับผมนะ เกมนี้นี่มีรถถังพังด้วยครับผมนะ แบบติดสถานะนู่นนี่นั่น เนี่ยเหมือนในพวกเนี้ย นี่ อะไรเล่า อะไรเล่า อะไร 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 ยิง ยิง เรียบร้อย อะไร อะไรฮะ ยิง ยิง เก่งกันจากไหน อุ้ย รถถังผมพังเลย ผมมันโหดมากครับผมนะ โอเค เรามาดูสถานการณ์ก่อน นี่เป็นเครื่องบินเรา นี่รถถังข้าศึก ข้าศึกมันจะเป็นสีน้ำเงินครับผมนะ ส่วนเราจะเป็นสีเขียว เมื่อกี้ปืนใหญ่เราเหมือนจะยิงติดภูเขา ผมสงสัยผมวางไม่ดี เกมนี้เราต้องวางปืนใหญ่ให้มันดีๆด้วยครับผมนะ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนเมื่อกี้ คือยิงติดภูเขา นู่นนี่นั่น โห ตอนนี้เราก็สูสีกันอยู่ครับผมนะ ทำไม เครื่องบิน ทิ้งระเบิดไป ผม เครื่องบินที่ผมเอามานี่เป็นเครื่องบินแบบทิ้งระเบิดได้ครับผมนะ ผมก็ลองเล่นมาสักพักแล้วเลยรู้ครับผมนะ ว่า เครื่องบินแต่ละลำมันทำอะไรได้ โอ้โห นี่ยิ่งกว่านิวเคลียร์นะเนี่ย ทิ้งใส่มัน พื้นเป็นรูเลยครับผมนะ <laughs> เฮ้ย มันจะมาที่สนามบินเราแล้วอ่ะ วีเนย ทิ้งทิ้ง เออ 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 แม่งเอ้ย โคตรโหดเลยเครื่องบินเรา ไม่เอาวะ เอาเรื่องเหมือนกันนั่นเนี่ย ครับผมนะ ไฟไหม้ตายไปเลยแบนเลยครับผมนะ รถถังอะ เหลือ2คัน เฮ้ย มันยิงสนามบินเราแล้ว เครื่องบินเราไปไหนหมด มันบินไปไหน ทิ้งระเบิด ทิ้ง เออ เรียบร้อยครับ แห้ง แห้ง อีก2คัน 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 เรียบร้อยครับผมนะ อีกคันเดียว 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 อุ้ย ไม่ตายวะ เรียบร้อยครับผมนะ ชนะแล้วครับผมนะ อุ้ย เครื่องบินไฟไหม้ โอเค คลิปนี้เราก็ แค่หอมปากหอมคอกันเฉยๆนะ เอาสั้นๆแค่นี้แหละ เพราะว่ายาวเกินมันก็ไม่ดีครับผมนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็กดไลค์กันเยอะๆด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปละ บ๊ายบาย